หน้าปกเนี่ยหน้าปกกาเฟลอะ
ว่าทำให้มันมีลายแบบคาดคาดคาดเยอะๆหน่อยก็ดีนะ
ไอ้เดิน
สับ
ตั้งใจทำงานยังวะ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจเฮ้ยบ้านวันนี้วันอะไรเพื่อน
วันเงินเดือนออก
เดี๋ยว มันมีอีกเพื่อน
วางเพลง
เดือนสองนะ เป็นตะเล
วันเกิดใครวะพี่
มันเกิดมันเกิดที่แวนเหรอ
วันเกิดกูเหรอ
ว่าอะไรวะพี่
พวกมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยวันอะไรวันอะไรถามได้เดี๋ยวกูให้พี่ปุ๋ยจัดการเลยวันนี้วันออกกองพี่ปุ๋ยไงอ่านี่เราก็ต้องทำตามหน้าที่ นี่ไงเพื่อนสวอปเพราะเราออกกองกันเนี่ย
เชี่ยแล้ว
เราต้องตรวจตามมาตรการนะเพราะว่าทางรัฐเนี่ยเขาแจ้งให้เราแบบนี้แล้วเราก็ต้องทำตามอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับอ่ะทีนี้ใครคนแรกไอ้แวนแล้วกันพี่ใหญ่ ไปไหนอ่ะ
นึกออกไปแล้วพี่
มึงสองคนทำอะไรอ่ะ
ตัวน้ำต้นไม้ครับพี่
โมจิทำอะไรอ่ะ
เล่นงานอยู่ครับพี่
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
ขี้อยู่
ขี้เลยวะเงียบกิ๊บเลย
นี่ไงหลังตูดอยู่
มึงไม่เอาเงินเดือนเนี่ย มึงรีบตามมาเลยสัตว์
มึงสวอปพวกมันก่อนเลยกูทำใจแป๊บนึง
ยุคนี้ต้องปลอดภัยไว้ก่อน